รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอสื่อยาใจ ขันเป็นขายก็ขายน้องขายห้องเท่าใดรักสวยถึงแม้นมันแพ้ใครจะแกงว่ามาเลยอายใครทั้งรักใครทั้งรูปหล่อที่ขอสวยไปสอดก่อนคู่ กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปลาณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำหลายครั้งหลายเรา หากเขาเท้าผู้เท้าฟ้า นักหนาแม่นางหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชั่วโมงหรือมันคนแก่ตายขอวอนพี่ชาย หาเดียวเด้อ ขอบคุณค่ะ จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีเสว่าน้องคนดีเป็นยังบ่มีจอ จากกันที่กาลสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปก่อนอ ไปไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน พอ มาคิดพอ มองเงินพอใช่ไหมพอคนใจเย็น เดินน้ำฟ้าตัวไอ้คงลืมดอกดิน สุโบราสาวนาคงไม่ทวิน สุโบราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายเดือดินคงสิ ไม่ มา ไอ้บ่มีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องหูอยู่คอยจังแม่นเบาสู่ไปหัวอกพังอย่างบ่ อย่างบ่หัวอกพังอย่างบ่ ตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายนี่หรือคือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูเห็นสุกี้ไปกินหมูเห็นสุกี้ไปมีคนโกงเขากายอยู่มุมโคสุขละล้นหาหมดแต่ผู้สาวเนาะได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำแต่ล้นลอยใจคืนทิ้งสาวกาลสินธุ์เมื่อหวังแล้วเออเออเออ ขอบคุณค่ะ เสียแรงที่น้องที่รอว่าสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วมาน้องอ่อนหมอนข้างบ้านเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แล้วคันเองแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา คนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวในแว ไปจับกันเดิมไม่มีมา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายจะเสียสิก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นมันต้องเก่งหลายต้องโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือให้ตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วมิเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยัง ห่างเออ น้ำตัวในแว แฟนเจ้าแฟนยังไม่มีมา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวงสั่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 งเด็กผู้ชายทุกรายจะสู้สิขอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
บ่อยู่หรอก
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อย่าซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นมันต้องเก่งหลายต้องโลดอายท่านบอกว่าสงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ท่านบอกเอาสร้างมาขอมามันเหลือแห่งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าขอแล้วยิ่งเฉยผู้ถูกเยอะมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงร้อง ได้สุขขอ ก็ยังห่างเอ่ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับดาวเจ็ดด่วงก่อน
คุยกับพี่น้องแน
ฮะ
ขอบคุณสำหรับดาวทุกๆดวงนำด้วยค่ะ
บไดีนะ
โอ้บริณามห้องเพลงโอ้ใส่สมาธิบักคัก
คุยกับพี่น้องแน่
สวัสดีนะคะคุณโค้งสาวมักมวนเก่งมากครับหวานรัก
พี่ไอ้
ค่ะ
ทำไมน้องรู้สึกว่าตาน้องติดตี
ไม่หยังอ่ะ
ตาตะกี้มันบ่ตีเด้
ตีบจัง
เอ้าเป็นหยังมา
แต่ตอดบ่ไหว
แต่ตอนมันสิตีเลยจังไงแต่ตอนมันก็บวมตี
บ่แน่เนี่ยตาติดตี ไปสิ
มันก็ส่ำเก่ามันนั่นล่ะหนู
บ่ซ้ำ
ก็ไม่ได้เป็นแมงสาบเนาะมันก็ตีบอะ
พอมาพี่ไอได้ไหม
ฮะ
พอมา อ่ะอย่างนี้พี่ไอสลับสับเปลี่ยนกันไป
อ่า